มีวิธีรับมือกับความโศกเศร้าอย่างไรบ้าง นี่เป็นสถานการณ์ที่ยากลำบากสำหรับทุกคนนะคะ ที่เรากำลังพูดถึงกันอยู่ขณะนี้ โดยเฉพาะคนที่สูญเสียใครสักคนหรือบุคคลอันเป็นที่รัก และดิฉันคิดว่าสิ่งที่สำคัญเนี่ยคือการที่เราต้องให้ตัวเองได้เศร้าโศกเสียใจตามนั้นเลยค่ะ
Precisely. We are going through, we may be going through a very difficult time, but we need to allow ourselves to be sad,
เรา อาจจะหรือ กำลังผ่านช่วงเวลา ยากลำบากนะคะ เพราะ ฉะนั้น ปล่อยให้ตัว เองโศกเศร้าไปและให้เป็นช่วงที่
to be
อาจจะไม่สามารถทำอะไรได้อย่างที่ เคยทำ
not able to do things as we used to, to find alternative ways
หาวิธี ที่จะผ่านกระบวนการของความ
to process this,
เสียใจนะคะ เพราะใน วัฒนธรรมที่เราเติบโตมา
because in
เราอาจจะคุ้นเคยกับการ
culture in, we
จัดการกับความสูญเสียด้วยวิธี
have been
ใดวิธีหนึ่งนะคะ
used to one
เช่น มี งานศพ
way of
มีขั้นตอนทั้งหมดสำหรับการบอกลาคนที่รัก
uh, dealing funerals, with, with the entire process of
ซึ่งพิธี ต่างๆทำไม่ได้ในช่วงนี้
um, saying goodbye to a loved one. Well,
เราต้องหาทางเลือกนะคะหรืออาจหาเวลาหรือจังหวะที่
some of those uh,
อยู่คนเดียวนะคะ
rituals may not be feasible at this point in time.
ห รือติดต่อกับ คนที่รัก
We need to find alternative ways.
เพื่อจะทำการ
So we need to find the time and the moment
ระลึกถึง คนที่เราสูญ เสีย มาทบทวนความ ทรงจำเกี่ยวกับ
alone or in distant uh, contact with uh,
คนคนนั้น ห รือว่าทำอะไรที่ให้เรารู้สึก
someone we love, to go through the, the person we lost, to go through
ขอโทษนะคะ คือพอดี ก็มีประสบการณ์ส่วนตัวมาเหมือนกัน
our memories, to go through the
คือทำ อะไรที่รู้สึก ว่าเราได้แสดงความเคารพและแสดงความรักแก่บุคคลที่เราสูญ
issues that make us feel, um, sorry, I have my own
เสียนะคะ
experience there as well, but the issues that make you feel that you are paying the, the, the respect and, and, and expressing the love for the one.
คือไม่ ว่าสถานการณ์ ภายนอกจะเป็น อย่างไรนะคะ สิ่งที่เกิด ขึ้นในใจเราต่าง
No matter what is
หากที่สำคัญ
the uh, situation outside. It's, it's an internal process at the end of the day. Being with other people we love is
การ อยู่กับคนที่เรารักสำคัญมากค่ะ แต่ ถ้าอยู่ด้วยกันจริงๆ
physically together, well, we can do
ไม่ได้ก็ สามารถติดต่อ
the, the by, by
กันทางโทรศัพท์ หรือเขียนจดหมาย
in contact by phone or, or,
ห รือทางไหนก็ได้ที่ทำได้นะ
or writing or, or any other way that we can.
คะ
That is as well very important.
นั่นก็ สำคัญมาก เช่นกันค่ะ